การประชุมทั้ง2วันจะถึงการหาข้อสรุป เรื่องความร่วมมือและข้อเสนอในทางนโยบายในกลุ่มย่อยที่ได้ดำเนินการ นะครับ เรา ขอเรียกร้องนะครับประการแรกต่อสังคมไทยนะครับในประเด็น สถานการณ์สากลสองเรื่องสำคัญที่จะส่งผลต่อเรื่องความมั่นคงด้านอาหาร ก็คือ การแย่งยึดที่ดินนะครับโดยกลุ่มทุนขนาดใหญ่นะครับโดยรัฐต่างชาตินะครับเพื่อเข้าไปแย่งยึดครองการผลิตอาหารในขอบเขตทั่วโลก และเอเชียก็เป็นเป้าหมายหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับของการแย่งยึดที่นั้นในรูปแบบต่างๆเราเรียกร้องให้สังคมไทย เตรียมรับมือกับความมั่นคงด้านอาหารที่จะมีผลจากการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นะครับ เราเห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญและมีผลกระทบมากขึ้นเป็นลำดับ เราเห็นว่า สังคมไทยจะต้องยุตินะครับ รูปแบบใดๆของการเข้ามาแย่งยึดที่ดินนะครับของเกษตรกรรายย่อย ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นการเข้ามาสัมปทานหรือซื้อที่ดิน นับแสนนับล้านไร่แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในแอฟริกาหรือประเทศอื่นในลาตินอเมริกาหรือเอเชีย แต่อาจจะมาอยู่ในรูปของ การ จัดการเรื่องน้ำการจัดการเรื่องน้ำเพื่อแลกกับผลผลิตทางการเกษตรของจีนเป็นต้นนะครับซึ่งข้อเสนอนี้ถูกเสนอแล้วนะครับโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับถึงแผนการของจีนที่ต้องการ จะมาสนับสนุนการจัดการชลประทานนะครับแลกกับผลผลิตทางการเกษตรรูปแบบนี้เราเรียนรู้ว่าได้เกิดขึ้นในที่อื่นแล้วเช่นเดียวกัน ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเราเห็นว่าขณะนี้ การเปิดเสรีสินค้าได้ส่งผลกระทบแล้ว และการเจรจาเรื่องการเปิดเสรีเรื่องการลงทุน จะส่งผลกระทบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการเปิดเสรีเรื่องสินค้านะครับ เราเห็นว่าประเทศไทย กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ใช่เป็นประเทศส่งออกข้าวอันดับหนึ่งอีกต่อไปแต่เรื่องนั้นอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่า ถ้าเราปล่อยให้การเปิดเสรีสินค้าและการลงทุนจากต่างชาติดำเนินไปแบบเดียวกับที่เราเห็นใน หลายประเทศนะครับที่เราได้เรียนรู้นั้นเนี่ยแม้แต่การผลิตข้าวไม่เพียงพอในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไป ฉะนั้นเรื่องความมั่นคงอาหารจะต้องถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ กระบวนการที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในทางสากลทั้งในเรื่องการแย่งยึดที่ดิน และ การเปิดเสรีเรื่องการค้าซึ่งอันนี้ยังดำเนินการอยู่นะครับ เราขอให้จับตานะครับคณะทำงาน ในการเจรจาและการเตรียมความพร้อมในการศึกษาวิจัยการเปิดเสรีใน3สาขาซึ่งมีกลุ่มทุน กลุ่มนักวิจัยนะครับที่เกี่ยวข้องกับบริษัทข้ามชาติเกี่ยวข้องอยู่ด้วยและเราไม่ยอมรับความชอบธรรมของการเจรจาการดำเนินการที่มาจากกระบวนการวิจัยที่ไม่เป็นตัวแทนผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่อย่างแท้จริง นั่นคือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ประเด็นอิสรภาพทางพันธุกรรมและการสนับสนุนเครือข่ายของเกษตรกรและชุมชนท้องถิ่นในการผลิตพัฒนาและวิจัยเมล็ดพันธุ์โดยเกษตรกรรายย่อยนะครับที่ประชุมนี้ เราขอ สืบทอดนะครับคำประกาศอิสรภาพทางพันธุกรรมนะครับจากพี่น้องเครือข่ายอิสรภาพทางพันธุกรรมที่จังหวัดมหาสารคาม ว่า มีแต่จะต้องทำให้เมล็ดพันธุ์อยู่ในมือของเกษตรกรเท่านั้นที่จะเป็นหลักประกันความมั่นคงทางอาหารนะครับของ ชุมชนเกษตรกรรายย่อยและสังคมไทยทั้งหมดด้วย นะครับทั้งไม่ว่าจะในยามปกติหรือเมื่อเกิดอุบัติภัยต่างๆและเรื่องนี้จะเป็นผลดีอย่างยั่งยืนต่อเศรษฐกิจระยะยาวของเกษตรกรด้วยนะครับ หัวข้อย่อยที่2ของประเด็นอิสรภาพทางพันธุกรรม เราขอสนับสนุนข้อเสนอของอธิบดีกรมการข้าวนะครับ ในการจัดทำธนาคารพันธุ์พืชในระดับท้องถิ่นในทุกจังหวัดและเราอยากจะต้องการมีประสงค์ที่จะให้กระบวนการนี้ดำเนินการไปถึงระดับชุมชน ครับ เราสนับสนุนข้อเสนอของดร.บุญยรัตน์จงดี นะครับที่ได้เสนอในการประชุมกลุ่มย่อย ว่าจะต้องมีการดำเนินการเพื่อให้มีศูนย์วิจัยของชุมชน โดยการทำงานร่วมกันอย่างเท่าเทียมระหว่างเกษตรกรกับนักวิจัย และลดช่องว่างระหว่างนักวิชาการนะครับของรัฐกับนักวิจัยของชาวบ้านลง เรื่องนี้จะเป็นทางออกสำคัญของการสร้างความเข้มแข็งของขบวนการ อิสรภาพทางพันธุกรรมและการพึ่งพาตนเองของเกษตรกร เราเรียกร้องให้มีความสัมพันธ์เยี่ยงกัลยาณมิตรนะครับซึ่งเป็นคำของดร.ประพลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัย สถาบัน อินทรีย์จันทรสถิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ โดยมีรูปธรรมซึ่งถูกเสนอในที่ประชุมว่าพื้นที่ในจังหวัด ยโสธรก็ดีนะครับซึ่งมีการเริ่มดำเนินการในเรื่องนี้อยู่แล้วในจังหวัดน่านก็ดี นะครับมีพี่น้องเครือข่ายของเราซึ่งไม่ได้มาในวันนี้ รวมถึงที่เชียงใหม่นะครับซึ่งมีพี่น้องที่ทำเรื่องข้าวโพด ทำงานเรื่องนี้อยู่เนี่ยให้มีการวิจัยในระดับท้องถิ่นเพื่อหนุนขบวนการและวิสาหกิจของเกษตรกรในเรื่องเมล็ดพันธุ์ เกษตรกรเรียกร้องในการแก้กฎหมายพันธุ์พืชปี 2518 ด้วยซ้ำไป ที่มีข้อความหลายข้อความ ที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับให้เกษตรกรรายย่อย ได้พัฒนาตัวเองจนเป็นวิสาหกิจ ที่เข้มแข็งนะครับ ข้อ 3 นะครับ ปัญหาของ การเกษตรแบบพันธสัญญาซึ่งจะกลายเป็นทิศทางนะครับมีสัดส่วนในภาคการผลิตทางการเกษตรมากยิ่งทุกทีเป็นเรื่องใหญ่ เช่นเดียวกันนะครับเราได้เรียนรู้ ปัญหานะครับและความทุกข์ของพี่น้องที่อยู่ระบบเกษตรพันธสัญญาภายใต้สัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับเราเรียกร้องนะครับข้อเรียกร้องของพี่น้องเหล่านี้ในเรื่องของการสร้างกลไกนะครับที่เป็นกลางในการระงับข้อพิพาทการมีสัญญาที่เป็นธรรม การมีระบบมาตรฐานปัจจัยการผลิตหรือสินค้า ที่ไม่เอาเปรียบเกษตรกร และรวมไปถึงประเด็นการผลักภาระความเสี่ยงนะครับ ที่เกิดขึ้นจากระบบการ เป็นการลงทุนร่วมกันนี้ระหว่างเกษตรกรกับบริษัทซึ่งที่ผ่านมาภาระเหล่านี้ตกอยู่กับเกษตรกรแต่เพียงผู้เดียว ข้อที่ 4ข้อก่อนสุดท้ายนะครับเรามี 5 ประเด็นใหญ่ก็คือข้อที่ 4 ว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูปที่ดินนะครับเราเห็นว่า ข้อมูลที่เราได้รับจากคุณเรเน่นะครับ และพี่น้องที่ต่อสู้ในเรื่องของ การแยกยึดที่ดินอย่างโลกนั้นเห็นชัดว่าขณะนี้ที่ดินกลายเป็นการลงทุนนะครับกลายเป็นเป้าหมายของบริษัทขนาดใหญ่ นะครับเพื่อแลกกับรายได้ที่อาจจะเกิดขึ้นจาก รายได้จากราคาสินค้าที่อาหารซึ่งอาหารที่สูงขึ้นนะครับหรือเรื่องพลังงาน เราเห็นว่านี่ควรจะเป็นโอกาสของเกษตรกรนะครับและการปฏิรูปที่ดิน จะเป็นเครื่องมืออย่างสำคัญต่อการรับมือกับวิกฤตอาหาร การรับมือกับ การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ข้อสุดท้าย ที่ประชุมในหลายกลุ่มเห็นพ้องต้องกันว่าการปกป้องพื้นที่ความมั่นคงด้านอาหาร จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับและพวกเราจะผลักดันให้มีการประชุมสมัชชาวิชาการว่าด้วยเรื่องการปกป้องพื้นที่ความมั่นคงด้านอาหารในปีหน้า เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ของพี่น้องที่อ่าวท่าศาลาที่ประกาศให้ พื้นที่นครศรีธรรมราชและอ่าวท่าศาลารวมทั้งพี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงให้เป็นพื้นที่ ความมั่นคงด้านอาหารนะครับ โดยมีการผลักดันทั้งท้องถิ่นและระดับนโยบายนะครับเราเรียกว่าเราสนับสนุนเรื่องนี้และจะทำเรื่องนี้ให้เป็นประเด็น ระดับชาติ ข้อเสนอแนวทางนี้รับการสนับสนุนจากพี่น้องเกาะบโลที่จังหวัดฉะเชิงเทราจากเครือข่ายเกษตรทางเลือกซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรอินทรีย์สำคัญในภาคกลางไปแล้วณปัจจุบัน นะครับซึ่งเผชิญกับโรงไฟฟ้า พี่น้องที่ ทำเกษตรในพื้นที่นาทามนะครับในอุบลราชธานีนะครับซึ่งเผชิญกับ โครงการและการแย่งยึดของเอกชนนะครับเพื่อ ไปใช้ประโยชน์จากพื้นที่ซึ่งควรจะเป็นพื้นที่ ที่รักษาความหลากหลายทางชีวภาพและเป็นแหล่งผลิต ที่ มีผลผลิต หลากหลายนะครับและให้ผลผลิตสูงเป็นต้นนะครับพื้นที่เหล่านี้ เป็นพื้นที่ที่จะมีการพัฒนาเรื่อง ความมั่นคงด้านอาหารเช่นเดียวกับพี่น้องที่อ่าวพังงาซึ่งได้ดำเนินการเรื่องนี้ไปแล้วล่วงหน้าด้วยซ้ำนะครับของการประกาศรักษาป่าชายเลนในพื้นที่ ประมาณ 5,000 ไร่นะครับเพื่อให้เป็นฐานสำหรับอาชีพนะครับและเป็นพื้นที่ผลิตอาหารที่จะหล่อเลี้ยงคนในประเทศในระยะยาวนะครับ และแน่นอนพื้นที่น้ำท่วมของพี่น้องที่อยู่ในหลายพื้นที่ถูกประกาศให้เป็นเขตพื้นที่รับน้ำทั้งที่เป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงด้านอาหารอย่างสำคัญครับ ผมขอจบการแถลงนะครับ ข้อเสนอของพวกเรา ว่า ปีหน้าเราจะจัดประชุมสมัชชาวิชาการความมั่นคงด้านอาหารอีกและการเป็นการจัดประชุมครั้งใหญ่ ครั้งสำคัญนะครับ ก็ผมในฐานะตัวแทนของพวกเรานะครับ ขออนุญาต ขอบพระคุณพวกเราทุกท่านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันในการ จัดประชุมครั้งนี้นะครับเพื่อสังคมไทยที่ เกื้อกูลกันเป็นธรรมนะครับแล้วก็ คำนึงถึงความอยู่รอดอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีระยะยาวร่วมกันอย่างยั่งยืนนะครับขอบพระคุณครับ